ให้เขาเป็นปืนเป็นอักได้ปะ
เดี๋ยวค่อยเล่นค่อยเล่นตอนเล่นน่ะเปลี่ยนเป็นอักได้เอาดิ
กดแล้วกดแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยฆ่าผมต้องฆ่าได้มากกว่านะโอเคปะแล้วก็ไปไปไปเราเล่นเราเล่น
Okay, let's go.
โอ้เกิดมาไม่ทัน
โอ้โห
เกิดไม่ทันนิดเดียวเอง มันไหมพวกเรามันไหม
โอ้ย เล่นอะไรกันไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหยาวหมดเลยยาวหมดเลย ยาวหมดเลย
พี่เทพ
อือหือ
พี่เทพยาวตัวหนึ่ง
เอากูลืมเปลี่ยนปุ่มโอ้เวน
วะ
ถึงแม่งก็เดินโคตรช้า
เออ เทพไหนเทพไหนพี่เทพลองยิงวัวดิ
ฉายาผมครบหมดแล้วนะอย่าอย่าดูถูกนะ
หมอ
โอ้โห ไม่เชื่ออีกแล้วคนเรามันก็อย่างนี้แหละ
เงียบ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 
เย้เค ผม
เออ
อ้าว
ก็เลือกสี
เหมือนกัน
เขียวเหรอ
เขียว
เออผมก็เลือกสีเขียว
ทำไม ทำไมผมสีแดง
ทำไหมเนี่ยสองพันสิบ
อ้าว
เออนี่ก็ปรับ
สามอ่ะ ใช่ป่ะสองพันสิบสามใช่ป่ะ
อืม
เอ้ยได้ขวานแล้วเว้ย
ปาทิ้งเลยดีกว่าแม่ขวานนี้
ไม่เอาไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไว้แล้วลุยต่อ
เฮ้ยเลขสามมาเลขสาม
พศ
มันเก็บใช่ไหมล่ะ
ยู เอ ยู เอ
เชด
โหดอะ
ซะงั้นน่ะแม่นเลย
Okay, let's go.
อืม ฟอ
จริงจริง
ออกปลอมยศ
อืม
พีบีหานอะไรมีปลอมยศโอ้กูงงเลย
โอ้ยฮะตกใจ
อื ม
อาจจะให้เลยแต่อยากให้รู้ว่าอาจไม่รู้ว่าใครก็ชอบเธอ อยากจะรู้ว่าใครจะชอบ เธอ
Bomb has been planted.
ฉันชอบเธอ โอ้ยเดินช้า
เออเดินช้า
มันหาเราปลอมยศเหรอมันหาเราปลอมยศเหรอ
เออปัญหาปลอมเยอะ
All right, let's move out.
เหมือนมันเดินหนักๆอ่ะ
เออ
อ่ะ
หนักหนักหน่วงหน่วง
สมัครใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่ไม่ไม่ใช่มันมันหลบไม่ได้ไง
วิ่งกระโดดดิวิ่งกระโดดออกไปวิ่งกระโดดอ่ะ
แบบว่าโดนโดนกลยิงก็มันหลบยากอ่ะ มันดิ
เล่นอะไรก็
แล้วแต่
อยากจะลองหลับตา
Bomb has been planted.
ลับลาชิบงมันเลยสักครั้ง
อย่าง
ใครจะจำ ครับ อุ้ยเฉียดเฉียดตัวฮิตเดียวเมื่อกี้
เฮ้ยต่อไปไปเล่นกันเองบ้าด่านสไน
อาจจะมีสักวันยังไม่นานเท่าไร เหมือนว่าโลกทั้งใบไม่มีแวววางอยู่ชั่วขนาดนั้นไม่มีอะไรเป็นต้องห่วงตรงนั้นมันจะไปเคลื่อนไหวฉันยังมีมันเธอยังไม่มีเงื่อนไขเช็ดเช็ดเช็ดบึ้ม
Okay, let's go.
แม่นไหมจ๊ะ
โอ้ยสัตว์
โอ้ยอยากได้เลือดเขียวว่ะ
โอ้ยยอมจับ คือ
สองเปลี่ยนพศสองพันสิบสามอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้อ่ะเปลี่ยนยังไงอะส อนหน่อย
Red team win.
ลองสมัครใหม่เท่านั้น บันเทิงบันเทิง
โอ้ยอยากได้อยากได้